ครับวันนี้จะพามารับชมเกมที่เรียกว่ามีคุณภาพมากเกมหนึ่งเลยนะของหมากรุกเรานะ โอเคเป็นเกมระหว่างหมากขาวอาจารย์ไพโรจน์นะสุดยอดเซียนไพโรจน์สุวรรณกับหมากดำอาจารย์บุญสืบสุดยอดเซียนบุญสืบแซ่เฮงนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไง ขึ้นนะครับทั้งสองฝ่ายเปิดเป็นม้าเทียมนะ แล้วก็ จะสืบหุบเรือมาเพื่อเอานอกใน ไอเดียจะปูริมอาจารย์ไพโรจน์เดินโคนผลนะ หลบมาแต้มนี้แปลกดีนะเขามีแต่ไปหลบด้านนี้นะรอบนี้มาหลบด้านที่เรือจะเอานอกในเลย เรือเบี้ยเบี้ยริมมา กินเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวโดน ทิ่มเอาเบี้ยสูงเนาะกินเรือกินผลขึ้นโอเคเสียนอกในเล็กน้อยนะถามว่าเป็นรองไหมคิดว่าไม่มากนะครับคิดว่าพอๆกัน เพราะยุคสมัยใหม่เนี่ย การที่เราเสียนอกในก็จริงแต่ตัวใหญ่เราก็เร็วขึ้นนะครับมันก็พูดยากมันก็ยังมีข้อชดเชยนะถือว่าเท่ากัน จี สี่ โอเคเพราะว่านะฮะอันนี้ได้ชัดเจนนะคลองเรือนี้มันเป็น semi open file คือกึ่งเปิดกึ่งปิดเพราะว่าไม่มีเบี้ยดำไงแต่มีเบี้ยขาวเขาเรียกเรือดำเปิดแต่ก็ติดเบี้ยขาว semi ก็กึ่งกึ่งแต่อันเนี้ย open file ชัดเจนซึ่งสีขาวได้ได้ครองเรือ ผมว่าเท่ากันนะครับกินตรงนี้ต้องกินให้เป็นนะครับ ถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยก็ไม่ดีเพราะว่าเป็นแท่นนะครับ ซึ่งระดับสุดยอดเซียนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับก็เลยเอามากินนะครับไม่ไม่ให้เป็นแท่นนะครับ เวลาหมากตัวใหญ่ฝ่ายตรงข้ามมายืนม้าหรือเม็ดก็เบี้ยไล่ได้สบายๆอย่างนี้ถือว่านอกในไม่ไม่สำคัญนะครับ เกมนี้อาจารย์บุญสืบใช้หลักการเบี้ยนอกเบี้ยในส่วนอาจารย์ไพโรจน์ใช้หลักการตัวใหญ่นะครับถามว่าใครเป็นต่อเป็นรองผมให้เท่ากันโอเค สี่ ห้า โอเคปุ๊บ ตอนนี้ อาจารย์ไพโรจน์เดินเบี้ยนะก็โอเคนะอาจารย์ไพโรจน์สวิตช์กลับมาใช้หลักการนอกในซึ่ง ซึ่งอาจจะคนละแนวกับผมนะถ้าเป็นผมผมจะเปิดเบี้ย ดี สี่ นะครับแล้วอาจจะเรือกดตรงกลางแล้วยิงปะทะเข้าไปเลยนะครับ เป็นหมากตัวใหญ่ระบบตัวใหญ่จะเต็มของอาจารย์ไพโรจน์เดิน ดี สี่ ด้านนี้เป็น กึ่งกึ่งนะตัวใหญ่ผสมกับหน้าเบี้ยนะครับ โคนขึ้นมาเพื่อยึดแท่นนะครับ ก็เม็ดกันนะครับไม่มีอะไร ขึ้นขุนนะ เรือมากดโจมตีขุนนะครับ เอาเรือมาซ้อนด้านหลังเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์ไพโรจน์จะขุนหลบอาจารย์สืบก็จะขุนหลบแต่เดี๋ยวเรือตัวนี้จะติดก็เลยเอาเรือออกมาก่อนนะครับเอามาประจักษ์เอกันนะโอเคหลบนะครับ ทุกท่านก็คงจะมีคำถามสงสัยทำไมไม่เอาเบี้ยไล่เม็ดท่านลองสภาพถ้าเบี้ยไล่เม็ดนะเม็ดตัวนี้ก็ถอยเม็ดตัวนี้ก็ติดนะครับก็กลายเป็นเม็ดสีดำก็จะไม่ได้ใช้งานซึ่งต่างฝ่ายต่างรู้ทันนะครับอาจารย์ไพโรจน์เอาเม็ดไปล่อหลอกนะครับให้เบี้ยแทงแต่ว่าอาจารย์สืบก็รู้ทันไม่แทงนะครับ ขุนขึ้น โอเค มามา ลูกหมาตอนนี้ยังเข้ากันอาจารย์ไพโรจน์จะเอาโคนขึ้นไปยึดตำแหน่งนะครับอาจารย์สืบรู้ทันนะเดินเบี้ยมากัน เดินมา เอฟ ห้า แต้มนี้ดีนะครับอาจารย์สืบเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เรือแรงและพร้อมโจมตีกว่าเล็กน้อยอาจารย์ไพโรจน์เหมือนกับเดินรอจังหวะไปนิดนึงอาจารย์สืบได้เข้าทำก่อนโคนกิน จังหวะนี้ม้าถอยมา ในเกมในเกมเนี่ยเขาเดินอาจารย์สืบแกเดินขุนหลบนะแต่ใน suggestion ของผมอะผมมีแต้มหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะผมว่ามันน่าสนใจคือแต้มนี้ ลอยเบี้ยให้กินฟรีนะครับ ผมก็กิน ก็เบี้ยกินนะครับ ถ้าโคนถอยอันนี้เราก็ได้ได้เบี้ยสูงก็คือดูดีใช่ไหมครับก็คงไม่เขาคงต้องกินเนาะ น่าจะต้องเอาโคนกินนะแล้วเราอาจจะมีแบบยกม้ามาจับอะไรเงี้ยจับโคนสองตัวเงี้ย ผมว่าอาจจะพอสู้กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะพอเล่นกันได้หรือหรืออาจจะ อี ห้า ก็ได้อาจจะเดิน อี ห้า เม็ดก็จะต้องถอยไป อี สาม แล้วก็ เม็ดต้องถอยโคนถอยโคนขึ้นเรือ อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะน่าจะพอเล่นกันได้ เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ คือ ในเกมจริงก็คุณหลบเนาะ มาสี่มา ห้า เม็ดกิน มากิน จับโคนสองตัวอืมน่าจะต้องเอาเรือผูก แล้วก็ม้ากินนะลุก ลุกขุนต้องหลบให้ถูกถ้าหลบหลบผิดก็โดนกินลุกอีกก็ต้องขุนขึ้นมาตรงๆเราม้ากลับมา ลุกได้อีก ตรงเนี้ย ก็ อาจจะเดินพอตรงนี้อาจจะเดินเรือที่แปดตรงนี้ผมว่า เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วสีดำน่าจะเป็นฝ่ายได้เข้าโจมตีก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าชนะนะครับก็ออกแนวสูสีกันโอเค back to the game คุณหลบคือไม่แต้มผมไม่ได้ดีกว่าและไม่ได้แย่กว่านะครับแค่เป็นทางเลือกหนึ่งที่เล่นได้แล้วน่าสนใจนะครับ เรือซีจี กินเรือกินเรือ ตัวนี้ผมก็ยังรู้สึกว่า ลอยเบี้ยน่าจะน่าสนใจเหมือนเดิมเพราะว่า ยัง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 รู้สึกชอบชอบการลอยเบี้ยอยู่เพราะว่า กินติดลูกคาดแล้วก็ติดโคนอยู่ เขาจะ นะครับ แต่อาจารย์สืบเดินมาบีหก กิน พอเดี๋ยวอาจารย์สืบถูกก็จะแทงละ อาจารย์ไพโรจน์กินกินเม็ดกิน เบี้ยไรเม็ด อืมเบี้ยไรเม็ดก็พอได้นะครับ ผมรู้สึกว่าคือถามว่าแต่ผมเริ่มชอบสีดำเพราะว่าไอ้ที่ต้องไล่เม็ดเพราะว่าไอเดียต่อไปอาจารย์สืบจะแทงเบี้ยไล่เม็ดแล้วเม็ดถอยแล้วเดี๋ยวโคนตามโคนตามมันจะกลายเป็นว่าอาจารย์สืบยึด center ทั้งหมดนะครับแล้วอาจารย์ไพโรจน์จะต้องรอรับเสมอแบบเหนื่อยๆก็เลย เลือกที่จะขึ้นไปยึด center แต่ยอมเสียโครงสร้างเบี้ยให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ มีข้อชดเชยมาดีสามเห็นไหม center เนี่ยอาจารย์สืบเอออาจารย์ไพโรจน์ยึดมากกว่าแต่ว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อฉะนั้นผมให้โน้มเอียงมาทางอาจารย์สืบนะครับ ในตำแหน่งนี้อาจารย์สืบจับโจมตีโคนเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเพราะถ้าโคนขึ้นไปเนี่ยเป็นรองเลยนะเอามาลุกป้างเนี่ยขุนหลบนี่ไม่ได้เลยนะมีรอยตัวนี้ พอกินก็เจอมากินลูกค้ากินโคนนะครับอันนี้แต้มอาจารย์สืบ โอเคโคนขุนติดโคนหลบขุนหลบอ่าเข้าใจได้เพราะว่าม้ากำลังขู่จะไปกินเบี้ยริมนะครับการเดินขุนก็ถือว่าดี อาจารย์ไพโรจน์เดินเม็ดนะ นั่นสืบแกเดินเรือตัวเนี้ยผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าเป็นเรือ defense นะผมว่าเอาเรือไปโจมตีข้างๆน่าจะดีกว่าเพราะตอนนี้เราเรามาจับโคนดึงกำลังขุนมาแล้วเนี่ยเราตีกระหนาบข้างซ้ายข้างขวาเข้ามาเนี่ยกดม้าเนี่ยผมว่าน่าจะ effective กว่าทีนี้อาจารย์สืบแกเดินแต้ม safe safe นะเรือผูก มาม้าหลบ ย่อเรือก็คงเข้าใจได้ว่าคงกลัวเรือมาจับคลองเจ็ดเนาะเดินอาจารย์สืบเนินในแนว defense นะ โคนขึ้นมาม้าลงบ่อ มาขึ้นช็อตเนี้ยทุกท่านลองหยุด pause วิดีโอดูว่าถ้าท่านเป็นอาจารย์บุญสืบท่านจะเดินอะไร โอเคในเกมเนี่ยเขาไม่ได้เดินแต้มที่ เขาเดินอาจารย์สืบเดินเรือตัวนี้นะซึ่งก็ถือว่าโอเคแต่ผมมีไอเดีย suggestion ของผมเองนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะดีกว่าในเกมนะครับก็คือเอาเม็ดกินเม็ดนะครับ พอเม็ดกินเม็ดเสร็จเนี่ย มันต้องดูว่าเขาจะเดินอะไร ถ้าถ้าเขาพลาดนะสมมตินะถ้าเขาพลาดเอาเบี้ยกิน เนี่ยเราก็จะจะมีพวกแบบว่าเรือออก แล้วเดี๋ยวตัวนี้มันมาเข้าแล้วก็ อะไรอยู่อะไรเงี้ยก็น่าจะแรงครับแต่ว่า เอ่อเม็ดกินมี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 จุดอ่อนนิดนึงตรงที่ว่าถ้าถ้าโดนเรือลุกตรงนี้ต้องรู้ว่าเอาโคนปิด แต่เกมจะชุลมุนนิดนึงการเอาเม็ดกินเนี่ยมากิน มากินมา เบี้ยกินมาซีซีนะครับ ได้มันจะชุลมุนตลอดเวลาแล้วก็จับกินเบี้ยฟรีครับได้อารมณ์เหมือนได้ได้กินเบี้ยฟรีตัวบนแต่ว่าถามว่าชนะไหมไม่ชนะยังไม่ชนะนะครับหมากจะสูสีกันพอสู้กันได้ โอเค back to the game เรือ เอช เจ็ด คุณถอยนะครับช็อตนี้ผมก็ยังตอนนี้ผมชอบกินเม็ดขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าเวลาเรากินเม็ดเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเรือลุกแล้ว เราสามารถที่จะขึ้นขุนได้เลยเพราะว่าเราไม่มีเรืออยู่ตรงนี้ที่จะโดนลุกคาดแล้ว พอเรากินเนี่ยเบี้ยกินอะไรเงี้ย เบี้ยพอเบี้ยกินพอเบี้ยกินเสร็จเราเราเตรียมเอาเรือที่มันโจมตีแรงสามได้เนี่ยผมว่าแรงขึ้นเยอะเลย ทีนี้อาจารย์สืบถอยขุน อาจารย์เราถอยขุนอาจารย์สืบไม่ได้กินนะเอามาเข้ามา มาถอยแต้มนี้ผมว่า ลองทุกท่านลองหยุดพอดวิดีโอนะก็เหมือนเดิมนะไอเดียเดิมแหละก็คือว่า ผมมองว่าควรจะเอาเม็ดกินอีกแล้วนะเพราะว่า ม้ากินม้าไม่ได้นะเบี้ยกินติดไล่ม้านะครับเดี๋ยวเม็ดตัวนี้จะรอดใช่ไหมต้องกินอย่างนี้พอกินนี้ก็ม้ากินนะเป็นต่อเบี้ยตัวหนึ่งเรียบๆเลยนะครับ สบายๆเลยนะซึ่งก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมอาจารย์ไพโรจน์เอออาจารย์สืบถึงไม่กินนะครับเพราะว่าสมมติเราม้าขึ้นมาปลูกใช่ไหม เราก็เอาเรือลงมาจับยึดคลองอะไรเงี้ยผมว่าก็แรงนะ ดู pressure มากๆเลย แต่อาจารย์สืบเดินตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ blunder นะแต้มผิดพลาดมาก เพราะว่ากินม้าเบี้ยกินแล้วม้าจับเบี้ย จับเบี้ยจับโคน ไม่กินเม็ดเบี้ยกินเรือผูกเบี้ยเพราะเบี้ยตัวนี้ขาดอยู่โดนม้าจับครับ เรือจับแต้มนี้ โคนขึ้นโคน แบบนี้อาจารย์สืบเดินมาโอเคนะ ม้ากินแต่ว่า ตอนนี้หมากมันเสมอแล้วนะครับต้องต้องกินโคนกินเรือแล้วก็มาลุกแล้วแลกเรือออกให้หมดเพื่อเพื่อเอาเสมอกันแล้วนะครับไม่งั้นไม่งั้นจะแพ้ได้ แต่อาจารย์สืบฝืนต่อนะครับ แต่โรดมาเข้า ตอนนี้ผมมองว่าก็ต้องกินแล้วล่ะแล้วพยายามลุกแลกตัวออกให้หมดเพื่อเอาเสมอครับอาจารย์สืบพยายามเอาชนะนะครับฝืนมากไปหน่อย โคนเข้ามา แล้วแต้มนี้ เราก็ยังต้องกินโคนแหละครับเพื่อแลกเรือสุดท้ายแล้วมันหมากเสมอแล้วครับแต่อาจารย์สืบเดินตัวนี้ซึ่งซึ่งเริ่มไม่ค่อยดีแล้วแต่ลดขึ้นเรือ แล้วก็แต้มใน blunder มากเลยพลาดแล้วเกือบเกือบจะแพ้แล้ว ลุก ขุนหลบ กินโคนเบี้ยกิน ช็อตนี้ ช็อตเนี้ย อาจารย์สืบเดินเรือมาต่อ กินเรือม้ากินขุนติดม้าถอยขุนติดม้าถอย ทุกท่านลองหยุด pause วิดีโอว่าถ้าเป็นท่านเป็นอาจารย์ไพโรจน์เนี่ย ท่านจะบีบปลายกระดานรูปนี้ให้ชนะยังไงนะครับคือไม่ง่ายนะครับบอกเลยรูปนี้แต่ต้องอาศัยความเข้าใจนะครับ คือในเกมเนี่ยอาจารย์ไพโรจน์แก miss idea miss concept นะเดี๋ยวผมโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูคือแกถอยโคนนี้ ขุนมาโคนเข้าจับเบี้ยอาจารย์สืบร้ายมากนะ ทิ้งทิ้งให้กินเลย กินแล้วติด แล้วขุนออก ปุ๊บแล้วเนี่ยอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นอารมณ์อารมณ์อารมณ์มาเนี่ย แล้วก็โคนถอยแล้วก็ขุนติด เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วเราก็ถ้าถ้าผูกก็เสมอกันพอเจอเจอท่าลูกล้อทีเนี้ยครับ ทุกท่าน พอจะ get ไอท่านน่าจะพอ get ไอเดียแล้วว่า เราไม่ต้องสนใจหรอกครับด้านนี้ขุนสามารถต้านม้ากับเบี้ยไว้ได้แล้วเราน่าจะโฟกัสไปที่การหงายอย่างเงี้ยครับสมมติขุนหลบแล้วอย่าไปสนใจครับ ขึ้น โอเคครับสวัสดีครับ